เปิดบ้าน 40 ล้านขวัญ อุษามณี สวยหรูอลังการน่าอยู่ทุกซอกทุกมุม สมเป็นฐานะซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย บ้านต้องหรูหราอลังการไม่ธรรมดา สำหรับนางเอกหน้าบาร์บี้ ขวัญ อุษามณี ที่ล่าสุดเปิดบ้าน 40 ล้านผ่านทางรายการเคหสถานบานปลาย ที่มี2พิธีกรฟลอยและเผือก พากันไปทัวร์ทุกซอกทุกมุม ซึ่งสาวขวัญพาชมตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ไปจนถึงสวนดอกไม้ที่เธอสั่งรื้อแล้วรื้ออีก เพราะช่างทำผิดและไม่ถูกใจ ทำให้หมดเงินไปกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียว ในส่วนของในบ้านก็หรูหราอลังการ แม้แต่โซฟาก็ราคากว่า 500,000 บาท แต่สิ่งที่แพงที่สุดที่เจ้าตัวกัดฟันซื้อ นั่นก็คือโคมไฟ ซึ่งมีราคาสูงถึง 1,200,000 บาท และอีกสิ่งที่แพง แต่เจ้าตัวทุ่มเทสุดคือโซนออกกำลังกาย ฟิตเนส ที่มีอุปกรณ์ครบครัน มีราคาสูงถึง 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้จะสวยหรูอลังการแค่ไหน ตามไปชมกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com